น้องพิมทำไรอ่ะ เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย จะขี่อะไรนักหนา <laughs> เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย มานี่เลย เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลยพ่อ เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย เข้าบ้านมาเข้า จะไปไหนไม่เปิด น้องพิมจะไปเที่ยวไหมเนี่ย มาเร็วปอมแปมกันดีกว่าเร็ว
อุ้ยรถดับแล้ว
ปอมแปมเร็วเล่นน้ำเร็วเล่นน้ำปอมแปมกันดีกว่า พ่อกำลังไปหลังบ้านไป ไม่ยอม
จับจับนี่ อ่าจับนี่ไว้
ไปเร็วๆน้องพิมพ์มาเร็วๆลูก พิมพ์ มากับแม่เร็ว จอดจอดกลับบ้าน
ร้อนนะ ค่อยขี่ใหม่นะ เข้าบ้านก่อน
มาเข้าตรงนี้มาเร็วมา
เข้าบ้าน เดี๋ยวค่อยขี่ใหม่
จะไปเที่ยวไหน จะไปเที่ยวไหน สวนสัตว์อะไรที่ไหนเราไม่เอา ไปป่อมแปมกันดีกว่า เร็ว ไปนะ ไปเปล่า ไปลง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 ไปไปไป ไปป่อมแปมกันดีกว่า ดูดิเนี่ยเดี๋ยวย่าและเดชมานั่งดูเนี่ยเด็กร้องไห้